ทัวร์บุรีรัมย์ตามหาผ้าพื้นเมืองรายได้หลักแสน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก 150 ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินวิถีชุมชน รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ และวันนี้ปอมายืนอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตท.ซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่แห่งนี้เกิดขึ้นบนพื้นที่ 12 ไร่ค่ะในอดีตที่ผ่านมานี่เป็นป่ารกร้างนะคะ แต่ว่าปตท.เข้ามาพัฒนาจนกลายเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีพันไม้หลากหลายชนิดให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ดั้งเดิม รวมทั้งสายพันธุ์ต่างๆกว่า 250 ชนิดเลยนะคะ อีกสักครู่เราจะเข้าไปชมด้านในกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มกันเลยกับวิถีสี่ภาค วันนี้น้องปุ๊กกี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดบุรีรัมย์ตามเธอไปเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
โอละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แหมเปิดมาเจอปุกกี้ร้องเพลงแบบนี้นะคะ ไม่ได้จะซ้อมไปประกวดร้องเพลงที่ไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมแหล่งที่มาของเพลงลาวดวงเดือน ที่มีความเกี่ยวข้องกับผ้าไหมของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พร้อมหรือยังคะ งั้นตามปุกกี้มาเลยค่ะ ไปค่ะ บุรีรัมย์เมืองแห่งความรื่นรมย์จังหวัดที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรม ของกลุ่มคนหลากหลายเชื้อชาติ อีกทั้งยังถ่ายทอดความเป็นอัตลักษณ์ลงในภูมิปัญญาพื้นถิ่น หนึ่งในนั้นก็คือ ผ้าไหมบุรีรัมย์จนถูกยกให้อยู่ในคำขวัญของจังหวัดที่ว่า เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และการทอผ้าไหมของชาวจังหวัดบุรีรัมย์นั้น ถูกสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนานหลายทศวรรษ และได้มีการส่งเสริมอย่างจริงจัง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะได้มีการจัดตั้งสถานีเลี้ยงไหมปลูกหม่อนขึ้น อีกทั้งกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม พระราชโอรสลำดับที่ 38 อธิบดีกรมช่างไหมคนแรก ได้มีการเสด็จตรวจเยี่ยม และยังได้นิพนธ์เพลงลาวดำเนินเกวียน หรือที่เรารู้จักกันดีในเพลงลาวดวงเดือนนั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะปุกกี้ได้แปลงโฉมเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ใส่ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ เป็นผ้าไหมลายนกยูงค่ะ เป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าให้กับชุมชนแห่งนี้ด้วยค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกับประธานกลุ่มทอผ้านะคะ สวัสดีค่ะคุณแม
ส่วัสดีค่ะ กลุ่มทอผ้าได้ยินดีต้อนรับน้องปุ๊กกี้
ค่ะ
และรายการวาไรตี้สี่ภาค เอกลักษณ์ของบุรีรัมย์เรามีเนาะเราจะทำเป็นผ้าหางกระรอกคู่ตีนแดงค่ะ
ค่ะ
มันโดดเด่นกับตีนแดงอะค่ะ และก็บวกหางกระรอกคู่อะค่ะ
พาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ถ้างั้นไปชมได้เลยค่ะอยู่จ้า
ไปค่ะ แล้วกว่าจะมาเป็นผ้าไหมอันทรงคุณค่าให้เราได้สวมใส่กันนี่นะคะ คุณแม่หานได้บอกกับปุกกี้ว่า มีวิธีการทำหลายขั้นตอน ทุกเส้นไหมที่ทอลงบนผืนผ้า ต้องพิถีพิถัน และมีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้ผ้าไหมบุรีรัมย์เป็นสินค้าที่มีความสวยงามและมีคุณภาพ แล้วลายไหนคือลายที่ยากที่สุดคะ
จะเป็นนกยูงค่ะ ไอตัวลำของนกนะคะมันจะเยอะ 95 ลำอะค่ะ ถึงจะเป็นตัวนกยูง
สร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อครัวเรือนเดือนละเท่าไหร่
คนละ 15,000 เป็นความภาคภูมิใจของพวกกลุ่มแม่ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมมาอุดหนุนใช้สินค้าไทยกันนะคะ ก็จะได้ส่งเสริมอาชีพส่งเสริมรายได้ให้กับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ด้วยค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
และนี่คือความสวยงามของวัฒนธรรมพื้นถิ่น ที่เป็นมรดกตกทอดทางภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษ ส่งเสริมสร้างรายได้ จนกลายเป็นเมืองแห่งหัตถกรรม และเป็นแหล่งทอผ้าไหมที่สวยงาม จนมีชื่อเสียงไปทั่วประเทศ และที่สำคัญยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวบุรีรัมย์อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากค่ะ จากจังหวัดบุรีรัมย์กลับมาที่นี่ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงปตท เราอยู่ในส่วนการจัดแสดงกลุ่มเมล็ดไม้วงยาง หรือเมล็ดมีปีกนั่นเองนะคะ ว้าว เป็นความรู้มากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาห้ามพลาดกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ